สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะทุกๆท่านกันเลยเนาะก็สวัสดีนะครับ FC ผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวพัฒนาในวันนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้งบน้อยคัดน้อยๆเน้นๆนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนเลือกไม่ถูกอ่ะผมเลือกให้แล้วคัดให้แล้วข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะเป็นกลุ่มแนวทางหวยเท่านั้นนะฮะเนาะอ่ะเด็ดๆน้อยๆเน้นๆเข้าไปรับกันนะครับสีฟ้าฟันแหละภาษาอังกฤษที่ปักหมุดไว้ให้ก็มาดูในสูตรนี้นะสูตร82นะสูตร82จะเป็นยังไงสูตรนี้ลงงวดแรกนะครับเนาะลงให้ดูงวดแรกตั้งแต่ นะครับ วันที่14นะลงงวดแรกเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นสูตรย้อนหลังนะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับซึ่งเข้ามาตั้งแต่วันที่31นะครับตุลาคมแล้วนะฮะก็จะนั่นแหละนะไปเอางวดวันที่29มานะครับสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับ0 0 2 5 0 0เนี่ย นะครับก็ในชุดเด่นในตัวแรกนะครับเราก็จะนำในหลักแสน นะครับจะบวกด้วยเลขคงที่8เนี่ยตามชื่อสูตรเลย8 2หลักหมื่นบวกด้วย2เนี่ย ก็จะได้เลขเด่นเลขวิ่ง2ตัวนะครับมา1ตัว8บวกกับ0ได้8 8 2บวกกับ0ได้2เนี่ย ก็จะได้นะครับ มันก็จะได้ประมาณ ไม่ประมาณได้8ชุดนะฮะเนี่ย ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็เอาหลัก10หลัก10นี่จะบวก ด้วย8นะเลขคงที่นะ หลักหน่วยก็บวกด้วย7เนี่ยงวดถัดไปก็ต้องบวกแบบนี้นะฮะ ตัวเด่นตัวแรกนะครับที่จะมาจับ8กับ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เนาะ0บวกกับ8ได้8นะครับ แล้วก็0บวกกับ7ได้7ถึงตรงนี้ก็จะลดแต้มนะครับไปก็จะเป็นที่7 6 5แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับตัวที่จะมาจับก็ได้8 7 6 5เนี่ยแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับในที่นะครับในเลขเด่นเนี่ยเลขวิ่งเนี่ยนะครับในตรงนี้ นั่นแหละนะครับก็จับคู่กันได้แล้วเนาะนะครับส่วนผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 4 3 7 2 5นะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับก็มานะครับในที่ใน25นี่นะครับ เนี่ย ง่ายๆแค่นี้แหละนะครับก็งวดถัดไปก็ทำเหมือนกันนะครับหาตัวเด่น2ตัวมา1ตัวแล้วก็จะนำในที่ในหลัก แสนนะบวกด้วยเลขคงที่8หลักหมื่นนะบวกด้วย2เนี่ย8บวกกันกับ6เป็น14 2บวกกันกับนะครับ4ก็จะเป็น6อ่ะก็จะได้ใน นะครับ เลขเด่น2ตัวมา1ตัวก็คือ4กับ6ตัวที่จะมาจับเลยก็เอาหลัก10บวกด้วย8หลักหน่วยบวกด้วย7 8บวกกันกับ2นะครับก็จะเป็น10นะเป็น0 5บวกกันกับ7ก็เป็น2อ่ะลดแต้มไปเป็น1 0ก็จะได้ในที่ใน0 2 1 0อ่ะตรงนี้มันชนกันก็ตัดออกไป ก็เหลืออยู่6ชุดนะครับส่วนผลในงวดถัดมานะฮะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน5 4 1 2 2 6นะครับอ่ะก็มาในที่ในตัวกลับนะครับ6 2 2 6นี่ เนี่ยแค่นี้เลยนะฮะ ถัดไปก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะ2ตัวเด่นนะก็เอาในที่ในหลัก แสนบวกด้วย8นะหลักหมื่นบวกด้วย2แค่นี้เลยนะครับ8บวกกันกับ5นะครับ8บวกกับ5เป็น13เนาะ2บวกกันกับ4นะครับก็จะเป็นในที่ใน6 2บวกกับ4เป็น6นะครับอ่ะก็จะเป็นในที่3 6 3 6 3 6นะ2ตัวเด่นนะครับส่วนตัวมาจับเลยนะก็เอา8บวกกับหลัก10 7บวกกับหลักหน่วย8บวกกันกับ2ได้0 6บวกกับ7ได้13 2 1อ่ะลดแต้มไป ก็จะเป็นในที่ได้0 3 2แล้วก็1อ่ะแค่นี้เลยนะครับเนาะอ่ะแล้วผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 0 2 9แล้วก็26นะครับ อ่ะนั่นแหละนะครับก็มาในที่ใน6 2 2 6นี่ก็มาบนอีกแล้วนะ3งวดก่อนหน้านี้นี่ก็ออกในที่ในบนทั้งนั้นเลย ถัดไปนะครับเนาะก็จะหลักแสนนะครับบวกด้วย8หลักหมื่นบวกด้วย2นะครับ8บวกกับ7เป็น15 2บวกกับ0ได้2นะ5 2 5 2แล้วก็5 2ตัวที่จะมาจับเลยนะครับเอาหลัก10นะครับบวกด้วย8หลักหน่วยบวกด้วย7 8บวกกับ2เป็น0 6บวกกับ7เป็น13 2 1ก็ได้0 3 2 1 0 3 2 แล้วก็1แล้วผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในนะครับ0 9 3 3 2 0นะครับ ก็มา20เนาะ นี่ก็ยังออกในที่ในบนเหมือนเดิมนะในสูตรนี้ ถัดไปนะครับหา2ตัวเด่นก็นำ8บวกกับหลักแสน2บวกกับหลักหมื่น นะครับก็ได้8ได้1นะ ก็จะเป็นในที่ได้8 1 2ตัวเด่น ตัวมาจับเลยนะครับก็นำ8แล้วก็7 2บวกกับ8เป็น0 0บวกกับ7ได้7ลดแต้ม ได้0 7 6 5 0 7 6แล้วก็5เนี่ยแค่นี้เลยนะครับ แล้วผลในงวดถัดไปนะครับออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ใน38 11แล้วก็87เนาะ ก็มานะครับในที่ใน7887นะฮะนี่ มาก็นะครับมาตรงๆนะก็บนอีกแล้วนะครับบนอีกแล้วนะสูตรนี้มาบนเยอะ วันที่12นะครับก็วันที่10นะ2ตัวเด่น8 2 8บวกกันกับ3เป็น11นะครับ2บวกกันกับ8นี่ก็จะเป็น0นะเราได้1กับ0 2ตัวเด่น นะครับ2ตัวมา1ตัวส่วนตัวมาจับเลยเนาะก็นะครับ ในที่ใน8นะบวกกับหลัก10 7บวกกับในหลักหน่วย8บวกกับ8เป็น16 7บวกกับ7เป็น14 3 2นะ6 4 3 2 6 4 3 2นะครับ ผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปในที่ใน73 16 51เนาะ นะก่อนหน้านี้มาบนเยอะเลยนะพอมาล่าสุดนะครับไปในที่ในล่างนะครับ6116 16ตรงๆนะครับก็ยังดีนะที่มาตรงๆนะครับเนาะหลังๆนี้3งวดนะครับมาตรงๆทั้งนั้นเลย หวังว่าล่าสุดวันที่14จะเข้าอีกแล้ว และการสูตรนี้นะครับ8 2นะครับได้5ได้5เนาะ7 8เป็น5นะ5ตัวเดียวนะครับเนาะ4ชุด ก็บวก8บวก7นะครับ5บวกกับ8เป็น13 7บวกกันกับ1เป็น8 7 6ลดแต้มได้4ชุดในงวดนี้นะครับยังไงก็ขอให้ถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับสลับในสูตรนี้นะครับนี่เลยนะฮะสลับในสูตรนะครับ82นะสูตร82สูตรนี้นะก็หวังว่าจะเข้าอีกนะครับถูกอีกแล้วกันนะครับ4ชุดเนาะ ไม่มากไม่ไม้นะครับหรือนะครับถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับเข้ามาเป็น FC ตัวยงคัดน้อยๆเน้นๆนะครับรัฐบาลเร็วๆนี้เดี๋ยวลงให้นะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ